อยากยามใดก็กินยามนั้นบู๊เลยไอทวนๆเลย
ลูกไส้ก็ได้
ก็ประกาศลองพี่น้อง
พี่น้องจ๋า ไอห้ามลง
แกงพริก
แบบ ไส้กรอก แกงบักพริกจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกันอีกแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินข้าวจ้า มื้อนี้ข้าวเด้อ
ข้าวเป็นบ่ครับ
ไส้กรอกอีสานนะคะทุกคน แจ่วแมงดาจ้ะแล้วก็ ยังเกาะอ่อมน้องงัว
แม่น <laughs> ใหญ่แหละไอ้พอดีออมนะครับ
แม่นบ่ พออ่อมบ่
อ่ะเอาใส่กรอกซะก่อนเนาะน้องมึงอู้ร้อนแล้ววัน โอ้ยร้อนร้อน นี่จะเป็นไส้กรอกหมูเด้อพี่น้องครับนี่ คืออยากเขาเนาะ อยากยามใดก็กินยามนั้นบู๊เลยไอทวนๆเลย อู้
ปาดเอาบักพริก
พริกจ้ะ วัด
นะลูกไส้ก็ได้ โอ้หอนๆเลย
เป็นยังไงแซ่บนั่น เอาประกาศลองพี่น้อง
พี่น้องจ๋า ไอห้ามลง
แกงพริก
แบบ
จบแล้ว ครูแจงด่าแล้วเนาะ เนาะ
เจ้า
หอม น้องนัว เสียงหลูบเลยพี่น้อง
เจียงลูกหน่อยพักดองจ้ะ
นี่บ้าน แซ่บมัน
จ้ะแบบ เผ็ด
เป็นแบกกาวด้วยนี่พี่น้อง <laughs> แบกกาว
อร่อย
แบกเก่าอะ
กินสดอร่อยเหรออ้วน ได้ฟักแมว
แซ่บปะล่ะ บ่แซ่บผมว่าหามันกินแล้วเนาะ หมดละ
อร่อย ไส้กรอก แกมบักพริกจ้ะ อือหือ
เขาจะเอิ้นไข่สาใช่ไหมน้อง
กลับอยู่บ่
ขึ้นมาแบบ
หืม
ครับ คือมึง
ไม่ค่อยกิน
ลูกชายสองคนเนาะอ้วน ดื้อเป็นธรรมดาเด้อพี่น้องครับ
จะลองชิม ไม่ค่อยกินอ่ะ พี่น้องจ้ะมักไข่ซา
กรุบๆดี เป็นไง <laughs> บ่เคยกิน
เคยกิน
<laughs> ไผบ่กินขับไผบ่เคยกินก็สิแปลกๆแน่
กินไส้กรอกดีกว่า
เตะเข้าประตูเจ้าของเนาะ
นี่พี่น้องจ้ะ ไส้กรอก โอ้
แซ่บพี่น้อง
หมูล้วนอ่ะ กับ กับเจ้า เจ้าแมงดา
ใครแน่ใจเนี่ย ป้าอยู่แล้ว เห็นท้ายกล่องเห็นท้ายคลิปนี่ บ่มากวนเด้แต่ก่อนเขาบ่รู้เรื่องเนาะ เห็นพ่อแม่แล่นใส่หรอกพี่น้อง เดี๋ยวนี้โหคันพ่อแม่ไล่คลิปนี่กิ๊บแก๊บแก๊บกิ๊บอยู่กับไอ้หลด ลูกไส้หน่อย แต่ลูกไส้ใหญ่หนูเรื่องครับ อู้ไอ เอาทอนนะ
ไส้กรอกหมูล้วนเนื้อล้วน ยังขายเหมือนเดิมนะจ๊ะ
เจ้าครับ มันหลายอย่างพี่น้องจะสิกันไหนเนาะ ทั้งยำตุ้ง ทั้งไอ้สมเนื้อ <laughs> ไอ้กวากวุ้นเส้นเนี่ย เพิ่นว่ากันบ่ ทำหน่อยนี่ไหมเพิ่นว่าบ่
ทำหน่อยมา
<laughs> ว่าอยู่ว่าอ้าย
แบบ
จัดอันว่าอยู่แล้วจัดแจงให้อ้ายเห็นนั่นเห็นนี่เด้ <laughs>
แซ่บคักจ้ะ
ครับ
มีแฮงท้อง เป็นลูกแบบนี้เลยจ้ะ ไส้กรอก
แซ่บ เต็มๆ เนาะ
อบ 30 นาที
คือถูกไป คือถูก ครับ
กินกับข้าวเหนียวโคตรเข้ากัน
เข้ากันครับ
จ้ำแจ่ว แซ่บมาก อร่อย
แซ่บพี่น้อง อืม
ยอดฟักแมว
อืม
กรอบจริง
กรอบจับ เนี่ย
สุดยอด
ครับ
พี่น้อง มาจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะ
ผ่อนความแซ่บอะ
อบฮ้อน
กินมันฮ้อนเนาะ
ๆ อบแล้วก็กินเลย บักพริก
อืมเอามา
ส้มผักมันย่างคือเขาจ้ะ
อืม ฮ้อนไอออกก็ทวนอยู่
เนื้อล้วน อีกคำหนึ่งก็นะ
อืม คำหนึ่ง
แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า อร่อยมาก
โอ้โหฮ้อน ฮ้อนพี่น้อง
แซ่บ ผู้ใดอยากกินไส้กรอกก็ทักข้อความเพจไปได้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ทักข้อความเพจได้เลยนะคะทุกคน ใครอยากกินส้มผักก็ทักมาได้เลยเด้อจ้า เนาะป๊าป๊าเนาะ
ครับผม
ค่ะสำหรับมื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยก็ขอบคุณพี่น้องค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ